ไม่หมด ไม่หมด
ไม่หมด
ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผม ก็เรียกได้ว่าห่างหายกันไปนานสำหรับการทำคลิปนะครับทุกคน วันนี้เราก็มี challenge challenge คลิปแนว ASMR ก็เป็นคลิปแนว ASMR ที่เผ็ดที่สุดในโลกก็เรียกว่าได้
เผ็ดที่สุดในโลกก็เรียกว่าได้
นะครับคลิปนี้ เพราะว่าจะมีความเผ็ดระดับพริกหนึ่งล้านเม็ดหนึ่งล้านเม็ด
หนึ่งล้านเม็ด
โห โอเคนะทุกคน โอ้ย เออ พริกเผ็ดมาเลเซียหรือว่าญี่ปุ่นวะ มีตัวหนังสือญี่ปุ่นเฉยเลย
มีตัวหนังสือญี่ปุ่นเฉยเลย
มันเผ็ดระดับหนึ่งล้านครับสำหรับน้องๆหนูๆแล้วก็คนที่กินเผ็ดไม่ได้นะครับผมแนะนำให้ดูเฉยๆนะครับห้ามไปซื้อมากินแล้วก็น้ำลายแตกแล้วก็อยากจะกินกันนะครับทุกคนเพราะมันจะอันตรายนะครับเพราะทำให้ไส้ของทุกคนเนี่ยอาจจะไส้ขาดได้นะครับเพราะว่าไส้ของผมเนี่ยเคลือบด้วยเหล็กนะครับทุกคนถึงไม่ขาดโอเค ผมก็พูดเล่นไปนะทุกคนโอเคนะครับผมก็มาดูกันว่าคลิปเนี่ยผมจะกินได้เยอะไหมเพราะว่ามันน่าจะเผ็ดน่าดูนะครับทุกคน
ก็ โอเคนะครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สำหรับการทำมาม่าเผ็ด โหเส้นมันดำดีอย่างเลยครับทุกคน เดี๋ยวลองมันฝรั่งก่อนเลยครับ อืม อืม ยังไม่มาครับทุกคน เรามาทำการใส่ซอสกันนะทุกคน มาดูครับ ว้าวอย่างนี้เลยคน โอเคใส่ลงไปครับ ใส่ไปครับทุกคนอันที่สอง โอเคพริก อาจจะได้ยินเสียงฝนหน่อยนะครับผมช่วงนี้ฝนตกโอเค ทุกคนมาดู ใส่ครบครับทุกคน มันจะได้เผ็ดๆ น้ำซอสมันเหมือนพริกเผาเลยครับทุกคน โอเค ขนาดมือผมล็อกโอเค คนไปหาคน ว้าวสามโห มันขนาดนี้เลยหรือ ดูครับคน ใส่ไปฮะ โอเคคนให้เข้ากันนะครับทุกคน ก่อนอื่นเราก็ต้องคนให้เข้ากัน มนุษย์นะครับมนุษย์เข้าไป มนุษย์เข้าไป โอเค ผมก็ว่ามันไม่น่าเผ็ดนะครับทุกคนเออ มันไม่น่าเผ็ดขนาดนั้นนะทุกคนดูดิ เนี่ย เห็นไหม สีมันไม่เห็นน่าจะเผ็ดเลยนะทุกคนเออ มาลองกินกันเลยครับทุกคน คำแรกเข้าไป โตๆก่อนเลยครับทุกคน ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ เฮ้ยเฮีย ขึ้นแต่คำแรกเลยครับทุกคน โอ้ คน ตามด้วยนี่เลย ยังไม่เท่าไหร่ครับทุกคน มาม่าเผ็ดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ขึ้นแล้วครับทุกคน สามคำขึ้นเลยครับทุกคน ดูเหงื่อ โอ้ โอ้ my god เอาดู เผ็ดระดับล้านนะทุกคน โอ้โห เหงื่อตกเลยครับทุกคนโอ้โห ผมว่ามันเผ็ดกว่าเดิมทุกคน โอ้โห ทุกคนน้ำตาแตกเลยครับทุกคน เออ โอ้ยเฮีย ไม่น่าลองของเลยกูแป๊บนึงครับเอาน้ำก่อน
เอาน้ำเว้ย
โอ้โห โหน้ำตาแตกครับทุกคน โห ทุกคนครับ
A few minutes later.
ใครกินเผ็ดไม่ได้อย่ากินเนี่ยครับโอ้โหดูเหงื่อแตก น้ำตาแตกด้วย โอ้โหตอนนี้
เอาน้ำเว้ย
อร่อยมากทุกคน เฮีย โห ดูปาก ไม่คิดว่ามันจะเผ็ดขนาดนี้ทุกคน โคตรเผ็ด
โคตรเผ็ด
เหงื่อแตก ผมยอมรับเลยว่า ผมกินไม่หมดไม่หมด
ไม่หมด
โอ้โหดูปาก นี่ ไม่เอาแล้ว กินเผ็ดแบบนี้อีกแล้ว โอ้ ไม่ไหวผมก็ไม่ฝืนนะทุกคน โอเค เฮีย ลีอาจลองของครับทุกคน โอ้คิดว่ามันจะไม่เผ็ดขนาดนี้ คือแบบ ทำมันด้วยอะไรวะเนี่ย ระดับความเผ็ดแบบ โอ้โห โอ้โห แต่มันก็อร่อยนะทุกคน โอ้โห ไม่ไหวจริงๆทุกคน ถ่ายกินหมดนี่ผมตายแน่ครับทุกคน ผมขอท้านะครับผม ใครที่กินได้หมดเนี่ย ใครก็ได้ที่กินได้หมดเนี่ย จะทำคลิปดูเอ็ดหรือว่าทำคลิปเอง มาเชิญมาเลยครับผม ผมอยากเห็นครับผม กินได้หมดรวมๆเนี่ยเสร็จเท่าที่ผมให้มาเนี่ย ผมท้าเลยครับนักกิน โอเคนะ คุณไม่อยากใส่ขาด โอ้ยผมก็กินได้ประมาณประมาณหนึ่งกล่องนะผมว่าหนึ่งกล่องครึ่งครึ่งครึ่ง
ผมก็ว่ามันไม่น่าเผ็ดนะครับทุกคน เออ
นะ เหลือเท่านี้ แต่ผมน่าจะ ไม่ไหวแล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไม่ไหวแล้วครับพอแล้วคลิปนี้